อีสานเดือด 2 พรรคใหญ่รุมเจาะเพื่อไทยค่ะ มีตัวเลขที่น่าสนใจนะคะ กลายเป็นประเด็นร้อนค่ะ บอกว่า 32% หรือว่าส่วนใหญ่ของคนอีสานเนี่ยยังหาคนที่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ค่ะ ตัวเลขนี้นะคะกลายเป็นก้อนใหญ่ๆที่สุดนะคะในประเทศค่ะ 32% ก็คือกลุ่มที่พร้อมจะเปลี่ยนใจได้ทุกวินาทีนะคะ ถ้าพรรคไหนทำนโยบายได้โดนใจหรือมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะที่ปังเพียงพอเนี่ยก็จะทำให้คนอีสานเนี่ยเชื่อมั่นนะคะ และการแข่งขันนี้ค่ะก็จะต้องทุ่มหมดหน้าตักนะคะ เพื่อที่จะหาเสียงลงไปใน กอบโกยนะคะ 32% นี้ให้ได้ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะคะว่าผลการสำรวจนี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนที่พรรคเพื่อไทยจะมีการเปิดตัวคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่อย่างเป็นทางการค่ะ เพราะว่าถ้าจะดูในโพลนะคะก็ยังเป็นชื่อของคุณชัยเกษม นิติสิรินะคะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่และก็ต้องมั่นใจด้วยว่าตอนนี้เนี่ยนะคะพรรคเพื่อไทยยังไม่ประกาศตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีออกมานะคะ จะเป็นคุณจุลพันธ์หรือไม่ หรือว่าจะเป็นท่านอื่นๆใด หรือว่าจะเป็นคนในตระกูลชินวัตรอีกนะคะ ในช่วงใกล้ของการเลือกตั้งเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะปล่อยหมัดเด็ดตรงนี้ออกมาค่ะ ส่วนนะคะจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของคนอีสานได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอดูต่อไปค่ะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะต้องยอมรับนะคะว่าพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยจากผลการสำรวจค่ะ พรรคเพื่อไทยที่เคยครองอีสานนะคะด้วยคะแนนเนี่ยเหยียบ 36% นะคะวันนี้ลดลงมานะคะเหลือ 16.85% นะคะรูดลงมาเนี่ยนะคะเสียไปมากกว่า 20% ค่ะถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายอันนี้จากผลโพลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกคุณจุลพันธ์นะคะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยก็จะต้องปฏิบัติการกู้ชีพนะคะสำคัญนะคะในส่วนนี้ดึงฐานเสียงเกษตรกรนะคะกลับมาให้ได้ค่ะ ในส่วนของพรรคประชาชนนะคะแม้จะยังนำอยู่นะคะเป็นอันดับ1ค่ะ 26.05% นะคะแต่คะแนนก็ลดลงเกือบครึ่งนะคะจากปี 2566 ค่ะที่เคยทำเอาไว้ได้ถึง 47% ค่ะที่น่ากังวลกว่านะคะก็คือคะแนนพรรค 26% กับคะแนนตัวบุคคลของคุณณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิ 18% นั้นไม่ไปด้วยกันค่ะถ้าประชาชนจะตัดสินใจเลือกตัวนายกเป็นหลักเนี่ยพรรคประชาชนก็เสี่ยงที่จะเสียคะแนนไปได้ง่ายๆค่ะ แต่แน่นอนค่ะพรรคภูมิใจไทยนะคะกลายเป็นพรรคที่มีคะแนนพุ่งทะยานนะคะในขณะที่2พรรคใหญ่เนี่ยคะแนนตกลงมาค่ะคะแนนพรรคภูมิใจไทยเนี่ยพุ่งขึ้นจากที่เคยมีกระแสแค่ 3% นะคะมาใกล้เคียงกับพรรคเพื่อไทยแล้วค่ะอยู่ที่ 15.75% ค่ะและที่พีคไปกว่านั้นนะคะก็คือชื่อของคุณอนุทิน ชาญวีรกูลเนี่ยแซงขึ้นมาค่ะเป็นบุคคลที่คนอีสานนะคะอยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีในลำดับที่2ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะว่าความนิยมของคุณอนุทินนั้นสูงมากกว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคประชาชนในภาคอีสานค่ะ แสดงว่าภาคอีสานนะคะหรือว่าคนอีสานนั้นยังให้ความสำคัญกับผู้นำที่มีเครือข่ายนะคะ และก็เป็นโอกาสทองของพรรคภูมิใจไทยค่ะในการที่จะยึดในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ นิด้าโพลที่ออกมานะคะก็เหมือนเป็นการยืนยันค่ะว่าสงครามสามก๊กในพื้นที่ภาคอีสานนั้นจะดุเดือดนะคะ ต้องยอมรับว่าพื้นที่ภาคอีสานนะคะเป็นตัวชี้วัดค่ะว่าใครจะได้เป็นรัฐบาลนะคะเพราะว่ามีสสมากถึง 133 ที่นั่งค่ะถ้าใครได้ไปนะคะก็จะมีโอกาสที่จะเป็นเสียงข้างมากในสภาค่ะซึ่งแน่นอนว่านะคะที่ผ่านมานั้นพรรคเพื่อไทยค่ะมีสสอยู่ในหลายพื้นที่แต่ก็ต้องสูญเสียนะคะและกำลังจะสูญเสียค่ะให้กับพรรคภูมิใจไทยในกรณีที่บ้านใหญ่นั้นย้ายไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยค่ะโดยเฉพาะในพื้นที่อีสานใต้นะคะส่วนอีสานเหนือนั้นก็เป็นหน้าที่ของพรรคเพื่อไทยนะคะที่จะต้องรักษาฐานที่มั่นเอาไว้ให้ได้ค่ะรวมทั้งในภาคเหนือด้วยค่ะถ้าอยากจะกลับมาอีกครั้งของพรรคเพื่อไทยค่ะ